แจ้งแล้วพี่น้อง สว่างคาตา ตอนนี้ทีมงานกำลังเก็บของนะคะ เพื่อจะไปต่องานที่สระแก้วนะคะ แจ้งโคโลเลยค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็สอดแจ้งคือกันค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังจะไปอาบน้ำนะคะ กำลังจะไปอาบน้ำพี่น้อง ไปอาบน้ำที่ปั๊มน้ำมันเหมือนเดิมค่ะ สิมาอาบน้ำหรือมาล้างหน้า
มาล้างหน้า
นี่บ่อาบเลยบ่
หนาว
ป๊าด หนาวพะนะ โอ้ ร้านลูกชิ้น คนหลายพี่น้อง แล้วเราจะไปสั่งลูกชิ้นรอ เตรียมตัวออกเดินทางแล้ว
สิมาถ่ายคลิปอีหยัง
ฉันเปิดคลิปไว้ตั้งแต่อยู่เต็นท์ไงอีบีมาเนี่ย เดี๋ยวพี่จะพาเดินนะคะ ว่าจะยังไม่ทันไปย่าง
พี่น้อง เบิ่งสมาชิกข้างหน้าเด้อค่ะ เพิ่นเอาเบาะออก ข้างหน้าจะเอาเบาะออกนะคะ คือนัก
คนพม่า น้องคนพม่า
นักดนตรีเอาเบาะออกแล้วก็ปูนอนค่ะ แต่ว่าข้างหลังก็คือ เริ่มมาตั้งแต่น้องแบงค์นะคะ แล้วก็มาข้างหลังค่ะ
เขาด้วย
เพิ่นบอกว่าให้เฮาอั่นเฮ็ดอันคลิปอันนั้นแหม มื้อนี้มื้อสุดท้ายเด้
เฮ็ดแล้วเฮ็ดดิ
ส่งแล้ว ส่งไม่รู้ว่าจะผ่านไหม เขาต้องให้บริษัท เขาให้บริษัทนี่ตรวจสอบก่อน ถ้าไม่ได้เขาก็จะให้ทำใหม่
มื้อนี้บ่ภูมิใจหยังเด้ ภูมิใจว่า บอลวัยรุ่นได้ติป
เขาให้ผิดคนหรือเปล่า เขาฝากเธอมาให้ฉันหรือเปล่า
ใส่เลย
ข้อยร้องสามมื้อ อุดร ใช่ยังไงอุดร แบบมื้อนี้เขาให้แบบ เอาเงินมาให้ข้อยแบบ สนุกมากเลยค่ะ ข้อยแบบ จริงๆ เลย
เพราะแม่นอันดีกรีถึงบ่
บ่เคยได้เล่นสามมื้อ มื้อนี้ได้ทิปมื้อ
เพลงหยังก่อ เพลงหยังก่อ
โอ้เจียมันนะกู รอมันท่านะ
กูเกียก็มานึก ลองมันท่า จะต่อเดินทางกันได้ เตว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 
ไม่เคยล่าเลย
สวัสดีค่ะ พี่น้อง ตอนนี้เราก็มาถึงหน้างานแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 2 โมงกว่าค่ะพี่น้อง มาเบิ่งเวลาหมอลำมาฮอดเพิ่นอยู่จั่งใดนะคะ คันบ่จั่งซี้ก็บ่ได้นอนค่ะ เพราะว่า สภาพ ทางนู้นก็กำลังตั้งค่ะ ปลอดฝนค่ะ ปลอดฝน ตอนนี้ก็หิวอยู่นะ ไปหาแนวกินก่อน เบิ่งแนวกินก่อนค่ะพี่น้อง บ้า วางได้พ่อ อิหยัง ลูกชิ้นอยู่ไส ย่างหาแนวกินก่อนพี่น้อง หอมปิ้งไก่อยู่ทางไหน จะได้ย่างหาปิ้งไก่ หอมปิ้งไก่ ถืกกลิ่นไก่ค่ะพี่น้อง หา ไปหยัง คือเอิ้นดูแท้ หอมทอดไก่พี่น้อง ว้าว ชิ้นทอด จก ขนมจีน
หมูปิ้งจ้า ไก่ปิ้ง ไม้ละ7 บาท สามไม้ 20 ข้าวเหนียวห่อละ10 บาทค่ะ
ได้แล้วค่ะ โอ้ อเมริกาโน่ตัวนี้ สเต็กไก่ย่างนะคะ กับน้ำ